Bentley Bentayga คันนี้เป็นหนึ่งในคันที่ผมชอบมากครับ โดยเหตุผลประการแรกก็คือชุด Headlights ที่งดงาม เป็นประกายสะท้อนเล่นกับแสง ราวกับเราได้จ้องอัญมณีอันเลอค่าบนยนตกรรมหรูระดับโลก แล้วก็โดยรวมลุคภายนอกคันนี้ที่ดูดุดันมาดเข้มโดยการใช้สี Onyx match กันกับการ decorate สไตล์สปอร์ตด้วย Blackline Specification และจับคู่กับ ten Spoke Alloy Wheels ดูเข้ากันได้อย่างลงตัวมาก ๆ ครับ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารอันโปร่งโล่ง จะสะดุดตากับการดีไซน์ที่โดดเด่นและน่าประทับใจ โดยการรังสรรค์แบบพิเศษด้วยการใช้วัสดุชั้นเลิศราวกับงานศิลปะ โดยทีม Mulliner ที่ตกแต่งให้กับรุ่น First Edition คันนี้ ประกอบกับวัสดุพิเศษอย่างการใช้ Natural Quartzite Stone Veneer ที่สะท้อนงานระดับ Craftsmanship ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่ไม่ใช่ Luxury S U V ทั่วไป แต่นี่คือยนตกรรมหรูที่ออกแบบมาเหนือกาลเวลา และผสมผสานกับความปราณีตที่ยากจะลอกเลียนแบบของ Bentley ครับ